ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีสิงห์น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีสิงห์ ด้านการงาน ช่วงนี้คุณอาจได้รับมอบหมายงาน ให้ไปเจรจาเรื่องธุรกิจหรือโปรเจกต์ใหญ่ๆ ซึ่งในใจคุณไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ ด้านการเงิน คุณจะใช้จ่ายอะไรขอให้ดูความจำเป็นมาก่อนนะคะ อะไรที่เคยได้คุณอาจจะคิดว่ามันไม่ยากสำหรับคุณ เพราะความประมาทในการใช้เงินค่ะ การใช้จ่ายต่างๆจะหมดไปกับของจุกจิก ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ด้านความรัก สำหรับคนโสดระยะนี้ถ้าคุณเปิดใจกับใคร มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจมากๆค่ะ ส่วนใครที่มีคู่รักที่เพิ่งจะเริ่มต้นได้ไม่นาน มีเกณฑ์จะเลิกรากันได้ง่าย เหตุเพราะระยะทางและความเข้าใจที่ไม่ค่อยลงตัวค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง สี่จี ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ สอบถามโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ หรือ add line id at PRvariety